สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ่น้อยน้องอิงครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งน้องวาสนาครับ นอนแล้ว ว่า ผุ่นตูรูนอนเป็นหมู่ เนี่ย ยุงหลาย เอายากันยุงบ่ ฮะ ยาแบบจุด จุดวางในแคร่ นอนแล้ว น้องวาสนานอนแล้ว มากินน้ำถังหนึ่ง ปูนอนเฝ้าครับมื้อนี้ มื้อนี้ปูมานอนเฝ้างัว บ่มีฝนครับ มิดจีรีเลย สาวน้อยปลอดฝน เป็นไดล่ะ สาวน้อยปลอดฝน
น้ำมันยังบ่ได้กิน กินอยู่บ่มันเบิด ตักตั้งไว้อีกแล้ว
เออ ตูรูก็มานอนเฝ้านำกันกับน้องวาสนา โอ้ย กบใส่ละห้อง ให้ปรับสภาพร่างกายก่อนครับ ให้เพิ่นปรับสภาพร่างกายให้กินแต่เฟืองก่อน เพราะว่าเพิ่นเดินทางไกลมื้อนี้ เดินทางเกือบ300กิโล ให้เพิ่นกินแต่เฟืองกับน้ำก่อน มื้ออื่นเฮาจั่งค่อยให้เพิ่นกินหัวอาหาร กินตอนนี้บ่ได้ เดี๋ยวท้องอืด เห็นบ่เพิ่นยืนในรถมา300กิโล มาฮอดกินเฟืองกินน้ำแล้วเพิ่นก็นอนบาดนี้ เนี่ย สบายใจแล้ว ตูลู ตูลูมีเพื่อนนอนแล้ว หาหยังล่ะ เอ้า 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 เห็นหางงัวว่าแม่นไอ้อาหารการกินนี่ คิดว่าแม่นขี้เจียมเลยเพิ่น เพิ่นเห็นหางงัว พ่อใหญ่กะ ปลั๊กไฟอยู่หั่นมีอยู่ตัวพ่อใหญ่เอก
มีอยู่ บ่ได้เอามา
เดี๋ยวมื้อใหม่
มื้อใหม่ก่อน
เออ ต่อมาพัดลมมาหยังมา ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ ตูลูวะ ไปครับ นอนแล้วล่ะ มื้ออื่นมีภารกิจแต่เช้าครับ ต้องฟ้าวนอนมื้อนี้ เออ ไปตั้งแต่ตี 4 ครึ่งพู้นแหล้ว สองทานกับทองแท้ทำไมไม่นอน หืม ทำอะไรกันอยู่ ทำไมไม่นอน หืม ไปนอนเป็นหมู่ปู่ไป ไปนอนเป็นหมู่ปู่เด้อ นอนเป็นหมู่ปู่เด้อ ไป ปลอดฝนครับพี่น้อง น้องวาสนา ว่าแม่นฝนสิตกมานำทาง เข้าศรีเกษก็ว่าตั้งแต่เพิ่นสิเปียกฝน โอ้ย ละคิดยากอยู่ว่ารถบ่มีหลังคา รถบ่มีหลังคา คันว่าเปียกฝนมานี่เป็นไข้แท้วะ พอแต่มาฮอดเฮือนแล้วว่าเพิ่นว่าฝนบ่ตกตลอดทางว่าซั่น ป๊าด คักแน่ มันเทลงมาตั้งแต่ก่อนน้องสิมาฮอดแล้วครับ ถ้าแม่นช่วงค่ำๆ บ่ตกนี่ น้องมาคือสิเปียก มันตกก่อนน้องสิมาฮอดพอดี บัดนี้มันก็หยุด น้องมาฮอดบ่ถืกฝนพอหยุดพี่น้อง เข้าคอกเข้าที่พักอย่างสบายใจ ปลอดฝนปลอดภัย วาสนาของเพิ่นครับ แต่มาอยู่นี่เบิ่งเพิ่นสิสบายใจครับ หน้าตาเพิ่นสดชื่นคือหยัง มื้อสองมื้อเท่านั้นละ เด็กก็ดื้อคือกันกับไอ้ทองทานทองแท้ดอก ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ <coughs> ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ่น้อยน้องอิงครับพี่น้อง ครับ สำหรับคืนนี้ก็พ่อแม่พี่น้อง FC ก็สบายใจเนาะครับเนาะน้องเดินทางมาฮอดตลอดปลอดภัยปลอดฝน ถือว่าเป็นการเดินทางที่ได้ลุ้นกันครับลุ้นว่าสิเปียกฝนบ่สิมาฮอดจักโมงจักยาม คือมาฮอดตามเวลาเนาะครับเนาะประมาณทุ่มกว่าแล้วก็ปลอดฝนครับบ่ได้มีอิหยังที่เป็นผลเสียกับน้องเนาะครับเนาะมาฮอดอบอุ่น มาอยู่นำกันแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง นอนหลับฝันดีครับสำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ